เหินเหนือน้ำในปี 2017 ปารีสให้บริการแท็กซี่สไตล์ฟิวเจอริสติก คุณผู้ฟังเคยอยากจะเหินเหนือน้ำกันบ้างไหมเอ่ย ในปีหน้ากรุงปารีสจะทดลองใช้แท็กซี่น้ำต้นแบบสไตล์ฟิวเจอริสติก ที่จะช่วยให้คนสามารถท่องแม่น้ำเซนขณะอยู่เหนือน้ำ2 ฟุต เรือ Sea Bubble สามารถเดินทางได้ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และก็สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ 5 ราย รวมทั้งคนขับ ตัวถังของเรือจะทำจากไฟเบอร์กลาสและโฟมความหนาแน่นสูง Sea Bubble จะมีปีกติดอยู่ที่ลำเรือ เพื่อลดแรงฉุดแล้วก็ช่วยให้มันบิน ได้ถึง 2 ฟุตเหนือน้ำ หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน ทางเจ้าหน้าที่ของเมืองจะจัดท่าจอดตามชายฝั่งแม่น้ำไว้บริการ ในอนาคตนักพัฒนายังหวังว่า Sea Bubble จะได้รับการสั่งจองผ่านทางแอปเหมือนกับ Uber และหากประสบความสำเร็จในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ พวกเขาวางแผนที่จะนำ Sea Bubble ไปใช้ในเมืองอื่นๆ อย่างเช่นลอนดอน และก็เจนีวาเป็นต้น ขณะนี้ค่าโดยสารถูกวางไว้ที่ 390 บาทต่อเที่ยว ไม่แพงเลย คุณผู้ฟังอยากจะลองไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ